สวัสดีค่ะ พบกับช่องเศรษฐีดูใบนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ากล่องนี้คือกล่องอะไรนะคะ กล่องน้องอะไรนะคะ ต้นไม้นะคะที่สั่งไว้ F จนลืมนะคะ F จนลืม F จนลืมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาลุ้นกันว่าคือต้นอะไรเอ่ยนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ฝนตกด้วย เรามาดูกันว่าสิ่งที่เรา F ไว้เนี่ย ทุกวันนี้พัสดุมาส่งไม่มีอะไรนะคะ มีแต่น้อง <laughs> มีแต่น้องต้นไม้ทุกวันเลยคือ F F ถูกๆมานะคะ วันนี้เรามาลุ้นกันว่าน้องคืออะไร นะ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 อุ้ยน้องเดินทางมาอุ้ยลูกแม่ เนี่ยค่ะ น้องถ้ามองไม่เห็นน้องตัวเล็กมากโอ้ยลูกแม่จะอยู่ยังไงเนี่ย โชคดี อยู่ยังไงเนี่ยลูกอุ้ยน้องตัวเล็กมากนะคะ น้องตัวเล็กมาก ต้นเล็กมากๆค่ะ น่าจะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านลุ้นด่าง เขาบอกว่าเงี้ยนะคะ แต่ปกติแล้วจะไม่ค่อยไม่ค่อย F หรือว่าซื้ออะไรที่คำว่าด่าลุ้นนะคะมาลุ้นน่ะ เพราะไม่ชอบลุ้นนะคะ แต่บังเอิญว่าเศรษฐีที่ด่างอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแพง ก็เลยลองดูว่า เอ่ยเผื่อเราโชคดีเหมือนน้อง มีน้องพูดให้ฟังนะคะ น้องที่ออฟฟิศพูดให้ฟังว่า เขาก็ซื้อลุ้นด่างมาเหมือนกันค่ะ แล้วบังเอิญเขาซื้อมาแล้วด่างค่ะฮาร์ปด้วยสวยด้วย เราก็เลยอยากได้แบบเขานะคะ ลองดูนะคะ ลองดูว่า โอ้ยอ่ะอุ้ยน้องมีหน่อด้วย นี่ค่ะ เศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงน้องเนี่ยค่ะมีมีหลอดขึ้นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ด่างไม่ฮาร์ปแต่ว่าชื่อของน้องคือเศรษฐีพันล้านนะคะ ชื่อเป็นสิริมงคลมาก ชื่อชื่อที่มีความสุข มีความสุขต่อใจมากนะคะ คือถึงแม้น้องจะไม่ไม่ด่าง เหมือนต้นแพงๆ แต่เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับชื่อที่น้องเป็นคือเศรษฐีพันล้านนะคะ น้องจะมาทำให้เราเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ คือสิ่งไหนที่เราไม่คาดคิดเนี่ย เราไม่คาดหวังก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าเรามีความเชื่อนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อ น้องเศรษฐีพันล้านต้นนี้ใช้กระถางประมาณกระถางสี่ค่ะนะคะ น่าจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เอฟ มานะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แต่น้องสวยนะคะ ถึงแม้น้องจะไม่นะคะ แต่เราก็มารอลุ้นกันนะ เหมือนผู้รู้เขาบอกว่าถามเขามานะคะว่าเรามีสิทธิ์ น้องมีสิทธิ์ที่จะด่างหรือฮาร์ปไหม เขาบอกว่าถ้าใบที่สามยังไม่ด่าง แต่เขามีโอกาสคือใบที่สี่มีโอกาสที่จะด่าง ถ้าไม่ด่างไม่ฮาร์ปให้เราตัดตัดไปเรื่อยน้องจะขึ้นมาเองนะคะ ถ้าแม่พันธุ์เขาด่าง แต่ต้นนี้เขาบอกว่าต้นแม่ด่างนะคะ แต่ต้นลูกต้นต้นนี้ออกมาไม่ด่าง นะคะ แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังแล้วก็คือกดดันกดดันกดดันน้องและกดดันตัวเราว่าเขาจะต้องฮาร์ปจะต้องด่างนะคะ เราเลี้ยงด้วยความรักค่ะ ถึงแม้น้องจะเป็นยังไงก็เหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนเหมือนสิ่งที่เราเลี้ยงอะค่ะนะคะ เราไม่ได้คาดหวังว่า ผลจะออกมาเป็นยังไง แต่เรามีความสุขใจที่เราได้เลี้ยงนะคะ ชื่อน้องว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ชื่อก็เป็นสิ่งที่ดีต่อใจแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้กดดันว่าน้องจะมายังไงนะคะ แต่น้องน่าจะใช้เวลาเดินทางน่าจะสามวันนะคะ น่าจะสามวันค่ะนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะทุกคน เศรษฐีพันล้านนะคะ แล้วบังเอิญว่าถึงแม้ ช่องเศรษฐีดูไบเนี่ยเศรษฐีดูไบเห็นไหมคะ เศรษฐีดูไบ เราจะได้เศรษฐีพันล้านเข้ามานะคะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะได้ต้นแม่มาไว้บ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เราฟูมฟักไปเรื่อยๆ แล้วก็มาลุ้นกัน มาเลี้ยงกัน เผื่อเราเกิดความโชคดีมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นพระแม่ธรณีนะคะ พระแม่ธรณีฟูมฟักต้นนี้ให้ น้องได้เป็นใบที่ฮาร์ปใบที่ด่าง เรามีความเชื่อ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำอะไรไปเนี่ยเราจะประกอบด้วยความเชื่อนะคะ เรามีความเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำจะดีเสมอ จะให้ผลกลับมาเสมอ ถ้าเรามีความเชื่อต่อพระแม่ธรณีต่อแผ่นดินนะคะ น้องอยู่กับแผ่นดิน น้องอยู่กับดิน คือพระแม่ธรณีภูมิฟักรักษา เราเชื่อมั่นในศรัทธาต่อพระแม่ธรณีค่ะนะคะ พระแม่ธรณีจะเลี้ยง เลี้ยงน้องเนี่ยเศรษฐีพันล้านเรามีความเชื่อพระแม่ธรณีจะต้องเลี้ยงให้ด่างให้ฮาร์ปแน่นอน เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่านะคะ น้องเศรษฐีพันล้านที่วันนี้ที่เรามาลุ้นกันว่าใช้คำว่าลุ้นด่าง แล้วในอนาคตน้องจะด่างไหมนะคะ พระแม่ธรณีท่านจะประทานให้อย่างที่เรามีความเชื่อไหม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันทุกๆเดือน เพื่อเราจะมาดูความคืบหน้าของน้องนะคะ เศรษฐีพันล้านค่ะ นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพราะว่าเราจะมีความรู้ดีๆมามอบให้ตลอดนะคะ ขอบคุณผู้ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ เหมือนกับช่องเศรษฐีดูไบ เศรษฐีดูไบ ดูไบยิ่งดูยิ่งรวยนะคะ รวยๆค่ะ บ๊ายบาย